ไม่ได้เล่นเลย
ไม่ได้สงกรานต์ป่ะ
ไม่ได้เล่นเลย ไม่เล่นปะ ไม่เล่นเหรอ มันกลับบ้านเหรอฮะ
ดูกันดูกัน ปัดหลังตะกัน
ไม่มาช้าเลย วันหลังมาแล้วป่านนี้
พี่เห็นไหมบอกไปขึ้นหลายครั้งแล้ว ไม่เห็นมา
เนียนเลยดีกว่า
ไม่ได้กล้องหน้าละหลายครั้ง คนถ่ายต้องตัด
นั่นไงเมื่อย
เพลงนานมากเพลง
ใส่รูปจะมาคนสุดท้าย เนี่ยเหรอ
อะไรวะ
ใจ
พี่โหน่งพี่อยากถ่ายรูปเร็ว
พี่มาก่อน
เต้เดินไปก่อน เห็นตอนส้มมาทีไรทุกคนก็นั่งอยู่เฉยๆ
เบลเบล นี่มาแล้วครับมาแล้ว
ข้าว
มันจะลูกนะไหม
อะไรนั่งเล่นโทรศัพท์
อ๋อเหรอ
เขาซ้อมไหมลูก
ไม่ค่ะวิ่งเล่น น้องภูมิวิ่งขึ้นไปข้างบน
พี่ข้าวรู้ไปชั้นสามเหรอ
ค่ะ
พี่ข้าวรู้ไหมพี่ก็ชื่ออะไร
โซ่
ฮะ
พี่ไบร์ท พี่ไบร์ท
พี่เขาบอกหน้าให้
แม่ถามรู้ไหมว่าพี่เขาชื่ออะไรโซ่
เรียกชื่อ
ไม่น่าให้ถ่ายแล้วแบบ
น้องไม่รู้
น้องบอกใครไม่รู้ถ่ายไปก่อน
หล่อ หล่อเลยนะ
ใครเรียกชื่อพี่ไม่ต้องถ่าย
น้องบอกหล่อน้องบอกว่าหล่อ
พี่เขาที่โทรศัพท์เลย
ทีนี้ออกทั้งหมดเลย
ไม่หมด
น้องมันเขาอยู่ไหนคะเขาไม่ได้ออกโลกภายนอกซ้อมแต่กีฬา
กินข้าว
เขาอยู่แต่ปอตลอด
กินข้าวเถอะ ระวังมือถือ
เด็กนอก
หิว
เด็กนอกบ่ายโมง 5 นาที
มีข้าวอยู่ข้างล่างนะลูก
ได้เลยครับ
ขนมมาไปด้วย
ถามพี่ว่าพี่ชื่ออะไรเนี่ย
ถามก่อนนะถามพี่ที่เขายืนอยู่กับเขาคนนี้ชื่ออะไรแล้วพี่เป็นชื่ออะไรเดี๋ยวจะถ่ายรูป
เอาเด็กมาถ่าย
อันนี้ไม่น่าแต่เข้าพัก